คู่อันดับ คือการจับคู่ระหว่างสิ่งสองสิ่งที่มีความสัมพันธ์กัน แล้วเขียนแสดงสิ่งที่มีความสัมพันธ์กันในวงเล็บ สิ่งที่ได้เหล่านี้เรียกว่าคู่อันดับ ในวิชาคณิตศาสตร์จะเขียนคู่อันดับในรูป เอ บี โดยที่ เอ เป็นสมาชิกตัวหน้าหรือพิกัดแรก และ บี เป็นสมาชิกตัวหลังหรือพิกัดที่สอง บทนิยามการเท่ากันของคู่อันดับคือ คู่อันดับ เอ เท่ากับคู่อันดับ ซี ดี ต่อเมื่อ เอ เท่ากับ ซี และ บี เท่ากับ ดี ผลคูณคาร์ทีเชียน บทนิยามที่กำหนด เอ และ บี เป็นเซตใด ๆ ผลคูณคาร์ทีเชียนของ เอ และ บี สัญลักษณ์ เอ คูณ บี คือเซตของคู่อันดับที่สมาชิกตัวหน้าเป็นสมาชิกของ เอ และสมาชิกตัวหลังเป็นสมาชิกของ บี